ช่องยูทูบอะไรนะ
เพชรนพฤทธิ์ศิษย์ครูจะเด็ดค่ะ
เพิ่งสร้างใช่ไหม
เพิ่งสร้างค่ะ น่าจะ3-4 เดือน
เมื่อก่อนมันเป็นจอมโหดตอนนี้เปลี่ยนเป็นเพชรนพฤทธิ์แล้ว จอมโหดทำมานานแล้ว ตอนมันต่อยหลายหนเนี่ยส่งลงมันหมดแล้ว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนสถานที่ซ้อม แต่เมื่อ
แต่ชื่อเฟซบุ๊กก็คือเปลี่ยนแค่เปลี่ยนชื่อแต่ก็คือเฟซบุ๊กกันเก่าแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ แต่เปลี่ยน Facebook เดิมแต่เปลี่ยนชื่อเฉย
เปลี่ยนชื่อซ้อมก็เปลี่ยนชื่อนักมวย
ๆใช่
แทงนี้ได้
อันนี้ก็เข้ามาอยู่ใน ชุมชนแผ่นดินทองบ้าน
ทุ่งลาย
ใช่ค่ะ
แทงเอาแทง แทงแทง สุดท้ายแล้ว สุดสะโพกเลยปึ๊บแทง แบบนั้นยกขึ้นมาแทง นั่นแหละ ปึ๊บ แทง
ทำจะทำ
โดดเลยลูกโดด
2,000
โดดเลยลูกโดด โดด โดด โดด
ฟ้าน้องไม่กระโดดเลย